สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Supitchaya ไกรทองรุ่งเรือง จะมานำเสนอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เม็ดฟู่สำหรับทำความสะอาดรองเท้าค่ะ คุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ เม็ดฟู่ทำความสะอาดรองเท้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการคิดค้นเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการดูแลรักษารองเท้า โดยเฉพาะรองเท้าที่มักจะไม่สามารถซักในเครื่องซักผ้าทั่วไปได้ หรือไม่สะดวกในการทำความสะอาดด้วยวิธีปกติ เราจึงต้องการผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยทำความสะอาดรองเท้าได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพ โดยไม่ทำให้รองเท้าผิดรูปหรือเสียหาย เม็ดฟู่ทำความสะอาดรองเท้า ไม่เพียงแต่ทำให้การทำความสะอาดรองเท้าเป็นเรื่องง่ายและสะดวก แต่ยังช่วยรักษาคุณภาพของรองเท้าและยืดอายุการใช้งานของรองเท้าอีกด้วย ลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายสำหรับเม็ดฟู่ทำความสะอาดรองเท้า จะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ต้องการความสะดวกสบายในการดูแลรักษารองเท้า โดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้รองเท้าเป็นประจำ และต้องการให้รองเท้าของตนดูใหม่เสมอ หรือกลุ่มที่มีรองเท้าหลายคู่ที่ต้องดูแลรักษาอย่างเหมาะสม เช่น กลุ่มครอบครัว กลุ่มวัยรุ่น นักเรียน และนักศึกษา ตำแหน่งผลิตภัณฑ์ สินค้าเป็นสินค้าราคาต่ำ แต่มีคุณภาพสูง เม็ดฟู่ทำความสะอาดรองเท้าจะสามารถอยู่ในตำแหน่งแมสมาร์เก็ตได้ โดยมุ่งเน้นกลุ่มลูกค้าที่ต้องการสินค้าที่มีคุณภาพสูง ในราคาที่ไม่สูงเกินไป โดยการเสนอผลิตภัณฑ์ที่ทั้งสะดวกและมีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม ทำให้ลูกค้ากลุ่มใหญ่สามารถเข้าถึงได้ง่าย ช่วยตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของราคาที่ไม่สูงและประสิทธิภาพในการทำความสะอาดที่ยอดเยี่ยม ลักษณะเด่นของผลิตภัณฑ์ สะดวกและรวดเร็ว เม็ดฟู่จะละลายในน้ำและทำงานทันที ช่วยลดเวลาในการทำความสะอาดรองเท้าโดยไม่ต้องใช้แรงขัดถูมากเกินไป เหมาะสำหรับรองเท้าหลายประเภท สามารถใช้ได้กับรองเท้าหลายประเภท เช่น รองเท้าผ้าใบ รองเท้ากีฬา หรือรองเท้าที่ทำจากวัสดุต่างๆ ที่ไม่สามารถทำความสะอาดได้ง่าย การทำความสะอาดที่ล้ำลึก เม็ดฟู่มีสูตรที่ช่วยขจัดคราบสกปรกและกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้รองเท้าสะอาด แต่ยังช่วยยืดอายุในการใช้งานของรองเท้าได้อีกด้วย ปลอดภัยต่อวัสดุรองเท้า เม็ดฟู่ถูกพัฒนามาให้ปลอดภัยต่อวัสดุและเนื้อผ้าของรองเท้า ไม่ทำให้รองเท้าสึกหรอหรือเสียหายเหมือนกับการใช้สารเคมีหรือการซักที่รุนแรง ช่วยกำจัดกลิ่น เม็ดฟู่มีคุณสมบัติช่วยกำจัดกลิ่นอับและทำให้รองเท้ามีกลิ่นหอมสดชื่นหลังจากการทำความสะอาด เปรียบเทียบผลิตภัณฑ์เดิมและผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบใหม่ จากเดิมในท้องตลาดมีการจำหน่ายสินค้าสำหรับทำความสะอาดรองเท้าหลากหลายรูปแบบ รวมถึงน้ำยาทำความสะอาดรองเท้า ที่จะต้องใช้แปรงในการขัดหรือถู และใช้เวลาในการทำความสะอาดมากกว่าเม็ดฟู่ทำความสะอาดรองเท้า ซึ่งอาจไม่สะดวกสำหรับผู้ที่มองหาความง่าย ข้อได้เปรียบ เม็ดฟู่ทำความสะอาดรองเท้าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้บริโภคที่มองหาความสะดวกในการทำความสะอาดรองเท้าแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้แปรงหรือผ้า และสามารถทำความสะอาดได้ทั้งคราบและกลิ่นในขั้นตอนเดียว ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ